พิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย ณ วัดป่าหวาย อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมบูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐินสมทบในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดี และอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดนราธิวาส โดยมีกัลยาณมิตรนันทา กาเลี่ยง และกัลยาณมิตรเสริม ปานพรหม เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐิน และปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการบำรุงวัด และก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธแล้ว ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพระภิกษุที่จำพรรษาณวัดแห่งนี้อีกด้วย และยังเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับเยาวชน บุตรหลานที่ต้องรักษาและสืบทอดอริยประเพณีที่ดีงามของบรรพบุรุษต่อไป